โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การประเมินประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โรงเรียนบ้านหนองไห สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองไห ตั้งอยู่ที่บ้านหนองไห หมู่ที่ 1 ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียน เหลืองแดง คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิถีความพอเพียง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางพิชยาภา วุฒิวงศ์วินิต จำนวนนักเรียน 105 คน ผู้บริหาร 1 คน ครู 10 คน จากข้อมูลการค้นหาคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในนักเรียนที่ติดยาเสพติด ปีพ.ศ. 2566 พบว่าไม่มีนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดยาเสพติดและค้ายาเสพติด ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 6 ห้องเรียน เป็นห้องเรียนสีขาวดีเด่นทั้งหมด 100% ภาคเรียนที่ 1 คะแนนเฉลี่ยของทั้ง 6 ห้องเรียนอยู่ในระดับดีเด่น ภาคเรียนที่ 2 คะแนนเฉลี่ยของทั้ง 6 ห้องเรียนก็อยู่ในระดับดีเด่นเช่นเดียวกัน 1.2 สถานศึกษาจัดประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นทั้งสองภาคเรียนโดยผู้อำนวยการโรงเรียน 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กำหนดนโยบายของสถานศึกษา มีมาตรการคัดกรองเฝ้าติดตาม ติดป้ายโรงเรียนปลอดบุหรี่ และป้ายห้ามสูบบุหรี่ ประสานความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ สรุปผลและรายงานต้นสังกัด การบริหารจัดการในสถานศึกษา โรงเรียนมีกิจกรรมการเดินรณรงค์ การออกกำลังกาย และการเข้าค่าย การจัดสภาพแวดล้อม จัดสภาพแวดล้อมให้โปร่ง โล่ง ปราศจากพื้นที่เสี่ยง มีการติดกล้องวงจรปิดทุกด้านของโรงเรียน เวลากลางคืนมีการเปิดไฟเพื่อลดมุมมืด มีการติดป้ายเตือนสถานศึกษาเป็นที่ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยาเสพติดทุกชนิด การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โดยมีการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด การส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนและชุมชน เพื่อสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้รู้จักถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การเดินรณรงค์ การจัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก การถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินการเพื่อคัดกรองนักเรียน การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน เพื่อร่วมมือกันสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักโทษและพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมอบรมให้ความรู้ 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มีการบูรณาการการเรียนการสอนเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมการต่อต้านยาเสพติด โดยผ่านกิจกรรมสภานักเรียน ดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดผ่านกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมซ่อมเสริม กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมด้านศิลปะ กิจกรรมด้านดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมแห่เทียนพรรษา และกิจกรรมโครงงานอาชีพปลูกเห็ดปลูกผัก มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้านนักเรียน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนมีการจัดระบบงานคัดกรองนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยกำหนดให้ครูดำเนินการคัดกรองนักเรียนภาคเรียนละ 1 ครั้ง และรายงานให้ผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยงานต้นสังกัดทราบตามลำดับ 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยกำหนดนโยบายของสถานศึกษาเพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษา และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานมาช่วยในการตรวจสอบให้คำแนะนำ ส่งผลให้มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ จากนั้นส่งต่อเพื่อนำเข้าสู่ระบบหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน บันทึกให้คำปรึกษา และรายงานผลการดำเนินงาน มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 1. มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข 5. รายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหา 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม หรือชุมนุมเสมารักษ์ 1. ดำเนินการจัดตั้งชมรม หรือชุมนุม 2. รับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรม 4. สรุปการจัดกิจกรรม มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กำหนดนโยบาย 2. กำหนดยุทธศาสตร์ โดยมีปณิธาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย 3. กำหนดมาตรการ 4. คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติงาน 1. มีห้องปฏิบัติงาน 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. มีขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.3 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านหนองไห กับภาคีเครือข่ายสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทดีเด่นระดับเพชร ได้แก่โรงเรียนบ้านดู่ใหญ่ ประเภทดีเด่นระดับทอง ได้แก่โรงเรียนบ้านปอแดง ประเภทดีเด่นระดับเงิน ได้แก่โรงเรียนบ้านแจ้ง โรงเรียนบ้านหนองแปน โรงเรียนที่ขอรับการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ได้แก่โรงเรียนบ้านหัวนา โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้อง และโรงเรียนบ้านนาจารบ่อแก้ววิทยาคาร ภาคีเครือข่ายภายนอก ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 สถานีตำรวจอำเภอมัญจาคีรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแปน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแปน วัดสะอาดบ้านหนองไห และเครือข่ายชุมชนโดยผู้นำชุมชน 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน 1. แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตาม 4. รายงานผลการดำเนินงาน นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice นวัตกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบไหคำโมเดล ภายใต้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนเห็นความสำคัญของนักเรียนซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติต่อไป จึงหาวิธีให้นักเรียนดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขโดยไม่พึ่งพายาเสพติด โดยใช้รูปแบบไหคำโมเดล ภายใต้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์และเป้าหมายการดำเนินงาน 1. เพื่อให้การขับเคลื่อนเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ 2. เพื่อจัดสร้างเครือข่ายและกลไกการเฝ้าระวังปัญหา 3. เพื่อนำนวัตกรรมมาสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันยาเสพติด 4. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด 5. เพื่อให้ผู้ปกครองชุมชนเกิดความเชื่อมั่นและมีความพึงพอใจ ขั้นตอนการดำเนินงานตามวงจรเดมมิงหรือ PDCA P Plan วางแผน D Do ปฏิบัติตามแผน C Check ตรวจสอบ ประมวลผลและนำผลมาประเมินวิเคราะห์ A Action ปรับปรุงการดำเนินการให้เหมาะสมตามผลการประเมิน ไหคำโมเดล H Human คนหรือบุคลากร ในโรงเรียนทุกคนเป็นบุคคลสำคัญที่จะทำให้ภารกิจในโรงเรียนประสบความสำเร็จ A Aim จุดมุ่งหมาย เป้าหมายเป็นพื้นฐานการวางแผน การปฏิบัติงาน การประเมินผลงาน I IT Information เทคโนโลยีและการประชาสัมพันธ์ โดยสนับสนุนส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความเข้าใจและความสามารถใช้เทคโนโลยีเป็น เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย K Knowledge ความรู้ การจัดการความรู้ ส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเอง มีการจัดการความรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันเพื่อพัฒนาผู้เรียน H Happy ความสุข พัฒนาและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงานและการเรียนรู้ ให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงาน ให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ A Action การปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการยึดแนวทางการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องมาประยุกต์ใช้ในการบริหารโรงเรียนให้มีคุณภาพ โดยบูรณาการแนวคิดจากการพัฒนาทั้งโรงเรียน M Management การบริหารจัดการ โดยใช้ภาวะผู้นำและนำหลักการทฤษฎีทางการบริหาร เช่น หลักธรรมาภิบาล พัฒนามาเป็นนวัตกรรมโดยใช้รูปแบบไหคำโมเดล ภายใต้แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองไห ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่านค่ะ